สวัสดีค่ะ เทศบาลเมืองดอกคำใต้ชวนเที่ยว EP นี้ เราอยู่กันที่วัดสันกลาง อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยาค่ะ ยังคงพาทุกท่านเที่ยวชื่นชมความงามของวัดวาอารามในอำเภอดอกคำใต้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าในเขตเทศบาลเมืองดอกคำใต้ เรามีวัดที่มีความสวยงาม และมีประวัติที่น่าค้นหาอยู่หลากหลายจริงๆค่ะ เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวทำบุญ และนอกจากนี้นะคะ ยังเหมาะสำหรับการเก็บภาพประทับใจของวัดได้อีกด้วยค่ะ ก่อนจะไปรับชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องเทศบาลเมืองดอกคำใต้ด้วยนะคะ เชิญรับชมค่ะ
วัดสันกลางเป็นวัดเดียวในล้านนาที่มีอุโบสถประดับด้วยกระจกเงานับล้านชิ้น ซึ่งโดดเด่นไม่เหมือนวัดใดในภาคเหนือ โดยอุโบสถเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือจตุรทิศ ประดับด้วยกระจกเงาสีต่างๆนับล้านชิ้น ไว้ทั้งภายในและภายนอก บริเวณวัดสะอาดสะอ้านสวยงาม กระจกเงาที่ตกแต่งนั้นเป็นกระจกเงาสีขาวและสีต่างๆ ที่ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ปะติดกันเป็นแนว เมื่อมองดูจากเงาสะท้อนจะเป็นรูปภาพสามมิติรอบทิศ และเมื่อเปิดแสงไฟส่องภายใน จะพบว่ามีการสะท้อนของแสงไฟเป็นประกายระยิบระยับไปทั่วอุโบสถ ทำให้ดูแล้วมีความวิจิตรตระการตา และผู้คนทั่วไปทั้งในและต่างจังหวัด ตลอดจนชาวต่างชาติ ต่างพากันมาเที่ยวชมตลอดเวลา อุโบสถวัดสันกลางแห่งนี้ทางพระครูธรรมรัตนจารี อดีตเจ้าอาวาสวัดสันกลาง ได้ริเริ่มสร้างโดยมีแม่ชีคำปุ๋ยชัยวงศ์ ศิษยานุศิษย์และคณะศรัทธาในอำเภอดอกคำใต้ วัดสันกลางได้ร่วมแรงร่วมใจก่อสร้างขึ้นเมื่อปี 2533 โดยการจำลองอุโบสถมาจากวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี เพราะมีความสวยงามและแปลกตา เพราะอุโบสถประดับด้วยกระจกเงาและเป็นรูปสี่เหลี่ยม หรือแบบอุโบสถจตุรทิศ จึงได้นำมาสร้างไว้ณวัดสันกลางตำบลดอกคำใต้ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา สำหรับขนาดของอุโบสถมีความกว้างประมาณ 24 เมตร สูง 24 เมตร ภายในอุโบสถจะประดับไปด้วยกระจกเงาใสและกระจกสีต่างๆ ซึ่งทางคณะศรัทธาช่วยกันติดกระจกทั้งหมด โดยไม่ได้ไปว่าจ้างช่างแต่อย่างใด หลังจากติดแล้วจะดูภาพสะท้อนของกระจกที่ติดตามผนังอุโบสถออกมาเป็นภาพ3มิติ และการติดกระจกใช้เวลาร่วม 2 ปี นอกจากนี้ที่วัดสันกลางยังมีพระนอนหลวงพ่อมงคลเทพนิมิตรให้ได้กราบไหว้สักการะ พระนอนหรือพระปรางไสยญาติที่ประดิษฐานอยู่ในศาลา หรือหลวงพ่อมงคลเทพนิมิตรถูกสร้างขึ้นโดยแม่ชีคำปุ๋ยชัยวงศ์หลังจากที่เข้ากรรมและเกิดนิมิตฝันเห็นพระพรหมมาบอกว่าขอให้สร้างพระนอนหรือพระปางไสยญาติขึ้นไว้ภายในวัด โดยกำหนดสร้างให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลา 1 เดือนกับ 9 วัน เริ่มสร้างในปีพุทธศักราช 2529 โดยการสร้างเสร็จทันตามกำหนด พระนอนหรือพระปางไสยญาติมีขนาดความยาว 50 ศอก สูง 7 ศอกครึ่ง และใช้ชื่อว่าหลวงพ่อมงคลเทพนิมิตรมาจนถึงปัจจุบัน กลายเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญแห่งหนึ่งของอำเภอดอกคำใต้ ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ โดยเชื่อว่าคอยปกปักรักษาคุ้มครอง และดลบันดาลให้โชคลาภแก่ผู้ที่เข้ามากราบไหว้ขอพรอีกด้วย
เทศบาลเมืองดอกคำใต้ชวนเที่ยว พาทุกท่านไปชื่นชมความงามของวัดมาทั้งหมด 4 วัดแล้วนะคะ ตั้งใจว่าจะพาไปทำบุญให้ครบ 9 วัดกันไปเลยค่ะ เรียกว่าเอาใจสายบุญสายมูกันไปเลยนะคะ มาติดตามกันว่าใน EP ต่อไป เทศบาลเมืองดอกคำใต้ชวนเที่ยว จะพาทุกท่านไปทำบุญที่วัดไหนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ